สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเปลี่ยนลูกปืน กลางเกียร์คูโบต้า สี่สิบ แรงนะครับ เป็นตัว แอล อี ดี ลูกค้าบอกว่าคลัตช์พัง แต่ผมว่าลูกปืน เกียร์แตก ลูกปืนกลางเกียร์นะครับ ตัวนี้ นี่ ลูกปืนกลางเกียร์แตก มันจะเสียงดังกวากกวากถอยหลังเดินหน้าถอยหลังดังมากครับ เหมือนคลัตช์พังแต่ผมว่าไม่ใช่ เพราะว่าผมเคยเจออาการนี้มาก่อน แอล สามสิบสอง ก็เป็นเหมือนกันครับ ลูกปืนกลางเกียร์ชอบแตก ถ้าเราใช้งานหนักๆ ถามว่าถอดยากไหมก็ยากอยู่ครับ ถอด ถ้าลูกค้าอยากถอดเองก็เนี่ยครับ ใช้รางเลื่อน ง่ายๆเนาะใช้รางเลื่อน พวกสายไฟมันถอดยากผมเลยไม่ถอด เลยปล่อยแบบยืดๆเอา ถ้ารถ ของใครดังนะครับ เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังก็ดังควากควากนะครับ มันไม่เสียงไม่มีอะไรครับ เปิดฝาเกียร์ดูครับ เฟืองตัวนี้จะสึก นี่ครับ ถ้าเฟืองตัวนี้สึกนะครับ ถอดได้เลยครับ ลูกปืนกลางเกียร์แตกครับเนี่ย ไม่รู้ว่าศูนย์เขาเรียกลูกปืนอะไรครับ แต่ผมเรียกลูกปืนกลางเกียร์ เพราะมันอยู่ท่อนกลาง อยู่กับท่อนกลางครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ